ขายโลเท่าใดครับ
ฮะ
ขายโลเท่าใดครับ
โลละแสน
โลละแสน โอ้ปลาตัวใหญ่เนาะปลาน้ำของเนาะ
แม่น
ปลาตองครับ ตัวใหญ่มากนะครับเพื่อนๆโลละแสน
โดยโลละแสน เป็นปลาน้ำคลองเหรอ
อันนี้ปลาอย่างนั้น
ตัวนี้จะเป็นปลาอ้อ
อ๋อ สำคัญบ่
บ่อนั้นโลนึง50
50
โลนึง50,000
50,000
โดย
โอ้ปลายังไงตัวใหญ่เลยปลาโจโอ้นี่แหละปลาโจ เคย เห็นเขาถ่ายเรามาเจอตัวจริงแล้ว ปลาโจกนะครับ อันนี้อีอย่างหนึ่ง
อันนี้ยำขนุนอร่อยก็
ยำขนุน
ไปกินกับข้าวเหนียว
เอาบ่เดี๋ยวลองดูกันนะ
ถ้าเราซื้อไส้อั่วไปกับแห้ง
ข้าวเหนียวนี่บ่